ลัง
ทำให้คนมีพลัง
อ๋อ
เขาเรียกว่า vital energy หรือ
ครับ
นั่น ไอ้พลังอันเนี้ยนะฮะทางภาษา แพทย์เรียกว่า bio energy
อ๋อ bio energy
bio energy
ครับแล้วก็ทางภาษาวิทยาศาสตร์ก็ต้องเรียกว่า
ภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่า scalar energy
โอ้พลังงานสกาล่าภาษาชาวบ้านล่ะครับอาจารย์
ภาษาชาวบ้านก็เรียก รังสีออร่า
โอ้ที่เวลาเขานั่งสมาธิกันแล้วมีแสง
นะ
โอ้
อันเดียวกัน
แม่เหล็กเนี่ยทำให้เหล็กธรรมดาธรรมดาซึ่งไม่มีอำนาจแม่เหล็กเลย แต่ถ้าเราเอาแม่เหล็กนั้นมาถูมาชักนำนะฮะให้คลิปเล็กๆอันหนึ่งถูไปถูมาคลิปนั้นกลายเป็นมีอำนาจแม่เหล็กขึ้นมาแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ย นะฮะ เหรียญ ที่เราแขวนอยู่นี้เนี่ย ไม่มีพลังอยู่ภายในเป็นพลังชีวิตที่อยู่ภายใน เมื่ออยู่ใกล้อะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถชักนำให้เซลล์ในร่างกายของเราซึ่งแต่ละเซลล์เนี่ยเสมือนเป็น แบตเตอรี่ solar battery เหมือนกับเป็นพลังดวงอาทิตย์แต่ว่า ถ้าหากว่าไม่มีเหรียญอยู่นี้มันก็จะเรียงกันสเปะสปะ เพราะฉะนั้นพลังจาก แบตเตอรี่ในเซลล์ของเราเนี่ยจะไม่แรงเท่ากับที่มีอะไรมาชักนำให้มีระเบียบขึ้นมานะฮะให้มีระเบียบขึ้นมาเมื่อมีระเบียบขึ้นมาแล้วมันก็จะมีพลังมากขึ้นเหรียญนี้เสมือนหนึ่งเป็นตัวเร่งทำให้เกิดการเรียงตัวที่ดีมีระเบียบขึ้นในร่างกายนี่คือความตามหลักของวิทยาศาสตร์นะครับ
คือถ้าได้แขวนเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มช่วยเพิ่มพลังให้เรา
ก็เอาเหรียญเนี่ยมาห้อยคอพี่ครึ่งชั่วโมง พี่ลุกขึ้นได้
ของเรา ย่อมเป็นของเรา
ท่านผู้ชมครับนี่ก็ช่วงสุดท้าย ของรายการคนรักแผ่นดินในวันนี้นะครับเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 20:15 น.โดยประมาณนะครับจนถึง 4 ทุ่ม แล้วก็ท่านก็สามารถรับชมได้ ในวันถัดไปนะครับในช่วงเวลาเที่ยง ถึงบ่าย 2 โมงนะครับ ก็ ท่านก็จะได้รับชม ถึง2 ครั้งนะครับในรายการคนรักแผ่นดิน สำหรับ เรื่องราวต่างๆที่ท่านได้ยินในแต่ละคนนั้น ได้นำมาเล่าสู่กันฟังจริงๆยังมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเหลือเกิน รวมทั้งท่านผู้ชมที่ได้รับชม แล้วก็ได้นำเหรียญพลังสุภมงคลนั้นไปใช้ ก็เกิดประสบการณ์ที่ดีอย่างมากมายหลายๆท่านก็ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลายด้วยนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับก็สิ่งที่ ท่านจะสามารถติดต่อได้บางท่านก็อาจจะไม่ชอบสวมเหรียญ บางคนก็บอกว่าคุณดอน น่าจะหาอะไรมาที่เป็นของรับประทานได้บ้าง นะครับอดใจรอนิดนึงผมก็มี2แบบ นะครับแบบหนึ่งก็เป็น สมุนไพรที่ นำวัตถุดิบ จากสุดยอดสมุนไพรที่ ฮองเฮาใช้ดูแลฮ่องเต้ ของจีนนะครับซึ่งเป็นมาตรฐาน จาก GMP เป็นมาตรฐานสากลนะครับแล้วก็มีฮาลาล เรียบร้อยมีอย.เรียบร้อยพร้อมนะครับท่านจะเห็นว่าโชว์อยู่ทางข้างหลังเป็นประจำสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ถือขวดนั้นเป็นนางงามท่องเที่ยวโลกหรือว่า Miss Tourism World นะครับถือขวดฮองโซอยู่ นะครับแล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ก็ที่ถือขวดนั้นก็เป็นนางงามท่องเที่ยวโลกหรือว่า Miss Tourism World ปี 2003 เรียกว่าแล้วเราก็มีนางงามทั้งหมด 60 ประเทศนะครับท่านผู้ชม เป็นสาวงามประจำประเทศนั้นๆ ที่เขาเรียกว่าเป็น Miss Tourism ของแต่ละประเทศก็คือ 60 ประเทศ ได้ถ่ายภาพที่เป็นพรีเซนเตอร์ ชอบทุกคนก็ได้รับประทานแล้วก็ชอบ แล้วก็เห็นคุณค่ายิ่งเพราะว่า สิ่งนั้นคือ ถ้าใครได้รับประทานแล้วเนี่ยนอกจากเลือดลมดีแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเลือดนี่ดีมากทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าผู้หญิงได้เป็นของแถมก็คือกินแล้ว สวยนะครับท่านผู้ชม กำลังอยู่ในกระบวนการคิดว่าไม่นานจนเกินไป ก็คงจะได้มีโอกาสนะครับ บริโภคกันแล้วก็ เปิดโอกาสเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยอันนั้นก็คือเรื่องของฮองโซ นะครับเป็นสมุนไพรซึ่งรับประทานมื้อหนึ่งก็ไม่เกิน15 ซีซีหลับสบายหลับลึกแหละนะครับรับประทานนี่ก็รู้เลยว่ามันจะมีรสรู้เลยว่าเป็นสมุนไพร นะครับส่วนน้ำผลไม้เนี่ยนะครับก็มีน้ำผลไม้ ที่ประกอบไปด้วยน้ำผลไม้เลยสาหลายสิบชนิดไม่มีเคมีใดๆเจือปนเลย นะครับแล้วก็จะทดสอบให้เห็นเลยว่า ในร่างกายของเราที่เรามีสารพิษสะสมอยู่เนี่ย และถ้าเราดื่มน้ำผลไม้ชนิดนี้เข้าไปเนี่ย มันเป็นการพิสูจน์อย่างไรบ้างว่าท่านจะมีความมั่นใจ นะครับซึ่ง เป็นธรรมชาติล้วนๆนะครับ แต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าน้ำผลไม้ที่ผมนำมาให้ดู นะครับ ชาวบ้านเนี่ย มักจะพูดกันเสมอๆแต่เราพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคือยังไงก็แล้วแต่ถ้าใครใช้แล้วดีเนี่ยขอร้องอย่าไปพูดอย่าเทียบไปเรียกว่ายาเทวดาเหมือนกับที่ชาวบ้านเขาตื่นเต้นนะครับ กันว่าไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะครับเป็นความรู้สึกของชาวบ้านเรานั่นเองโอ้โหอะไรมันดีขนาดนี้ นะครับแล้วรสชาติก็หอม อร่อยด้วยนะครับแล้วก็ไม่แพงแต่มีเงื่อนไขว่า นะครับมีเงื่อนไขว่า ถ้าใคร ซื้อน้ำผลไม้นี้ไปเนี่ย มีเงื่อนไขว่า จะต้องไปทำบุญด้วยนะ100 บาท <laughs> ที่วัดไหนก็ได้หรือทำบุญทางมัสยิดทางโบสถ์ก็ได้นะครับเรียกกันง่ายๆนะครับ เพราะราคาที่จะจำหน่ายเนี่ยเป็นราคาที่พิเศษจริงๆมีเงื่อนไขว่าทุกขวดต้องทำบุญด้วยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้ร่วมบุญกันอันนั้นคือเรื่องของน้ำผลไม้น่าที่จะมีโอกาสนำมาเสนอในวันพรุ่งนี้ นะครับ แล้วก็ มีอาสาสมัครที่คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับทุกอย่างพร้อมได้เห็นหน้าตากันเลยเชียวแหละ แต่สำหรับเหรียญพลังสุภมงคลนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็เรื่องราวเป็นอมตะอยู่แล้วไม่เปลี่ยนแปลงมีแต่ เรื่องราวมีมากมายต่างๆทั้งหลายเพิ่มขึ้น นะครับแต่ด้วยความที่เรามีจำกัดนะครับท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งก็ อยากให้ท่านผู้ชมนั้นทุกท่านนะได้มีโอกาสโชคดีได้มีสิ่งที่ดีๆไปใช้นะครับ ก็สอบถามได้นะครับ บุคคลที่ อาสาอุทิศเวลาอุทิศชีวิตจิตใจให้กับเหรียญ ให้กับการนำเสนอเรื่องราวของเหรียญนั้น ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าเป็นเด็กหนุ่มสองคน สองคนนั้นก็เป็นนักรัฐศาสตร์ทั้งคู่คนหนึ่งการปกครองคนหนึ่งการทูต และทั้งสองคนนี้ก็มีคุณแม่ป่วยด้วยโรคมะเร็งทั้งคู่ คุณแม่คนหนึ่งก็ป่วยมะเร็งเต้านม นะครับเข้าใจว่าเป็นระยะที่3แล้วก็อีกคนหนึ่งนั้นคุณแม่ก็ป่วยด้วยโรคมะเร็งที่ในกระเพาะอาหาร นะครับผอมมากเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว ทั้งสองคนนี้ก็ได้มีโอกาสเป็นเด็กที่เรียกว่าได้ ช่วยแม่ของตัวเองไว้ แล้วทั้งสองท่านก็มีความสุขทุกวันนี้ทั้งสองท่านนั้นก็ สวมเหรียญพลังสุภมงคลโดยที่ไม่ถอดเลยแต่ว่าเหรียญนี้ไม่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคใดๆนะครับท่านผู้ชม เหรียญนี้ไม่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคใดๆเพียงแต่พลังในเหรียญนั้นให้ประสบการณ์ที่ดี ในทางที่บวกส่วนใหญ่เลยนะครับ 90% บวก นะครับแต่ว่า ถ้าบางคนจิตใจไม่เอาด้วย นะครับถ้าจิตใจไม่เอาด้วยก็ ยาวไปเลย นะครับหรือคนไหนที่ไม่เชื่อไม่อะไรต่างเหล่านี้มาขอหยิบยืมท่านไปก็อย่าไปยุ่งเลย นะครับเรียกว่าคนที่ เข้าใจในเรื่องนี้ยิ่งถ้าจิตใจดีเป็นผู้ปฏิบัติธรรม และยิ่งมีความเชื่อมาเสริม สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นพลัง ทั้งสิ้นแหละครับท่านผู้ชมแม้ทั้งความคิดก็เป็นพลังงาน การเคลื่อนไหวใดๆก็เป็นพลังงานการคิดดีหรือไม่ดีก็เป็นพลังงานถ้าเรามีความคิด มีความศรัทธาไปในทางที่ดีต่อเหรียญชนิดนี้ก็จะเป็นพลังงานเสริมขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ครับท่านผู้ชมก็ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ089 735 5856นะครับ089 735 5856คืนนี้ท่านจะโทรจนสว่างก็ได้นะครับแต่บางทีก็ไม่เป็นไรนะครับเจ้าหน้าที่เหล่านี้เขาก็มีเวลานอนเพียงพอนะครับบางทีก็รับไม่ทันไม่หวั่นไม่ไหวมีแต่คนสอบถามกันมากมายเหลือเกินเป็นประวัติการ แสดงว่า เรื่องราวต่างๆนั้น มี นะครับให้คนได้เกิดแรงบันดาลใจ081 808 6530 081 808 6530นะครับ081 808 6530แล้วก็089 735 5856 089 735 5856 นะครับสำหรับวันนี้ นะครับวันนี้หมายถึงวันที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่แหละ นะครับท่านก็โทรไปได้เลย นะครับ ลองดูให้ดีนะครับ รับ2ชิ้น แถมฟรีให้3ชิ้นครับพิเศษเฉพาะวันนี้เท่านั้นเองนะครับ รับ2ชิ้น แถมฟรีให้3ชิ้นด้วยงั้นเถอะ แม่ท่านผู้ชมครับเป็นโอกาสที่ดี นะครับแต่พ้นวันนี้ไปวันอื่นก็คือปกตินะครับจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีแถมอะไรให้นะครับถ้าวันไหนท่านดูในเรื่องนี้โชคดีก็บอกนี่แหละรับ2ชิ้นก็ได้แถมฟรี3ชิ้นวันนี้หมดเวลานะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ นะครับ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนเดินทางก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยขับเร็ววิ่งขวาขับช้าวิ่งซ้ายไม่ผ่าไฟแดงไม่แซงซ้ายก็ปลอดภัย ระมัดระวังความคิดให้ดี นะครับอยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมิตรระวังคำพูด นะครับเป็นสิ่งที่ดีถ้าทำมาค้าขายก็ต้องมีใจอดทนนะครับถ้าเป็นนักการเมืองก็ ต้องจิตใจกว้างแบบร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง นะครับแล้วถ้าเป็นคนดี ก็ต้องดูแบบอย่างคนดีในบ้านเมืองของเราที่ ให้เราได้เห็นนะครับแต่ถ้าจะเป็นตัวของตัวเอง ก็ต้องดูที่เหมือนกันว่าที่ไหน ถ้าไม่ใช่ที่ของเราก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองก็คงไม่มีใครหมั่นไส้ หมดเวลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเรา ชาติไทย เลือดไทยไหล ล้มลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวัน สักวัน ให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่น ดิน ของเรา ย่อมเป็น